ได้ไหมหลวงตา เอามันแข็งเนาะ
แข็งมาก
มีสถานที่ส่งน้ำไหมครับ แถวนี้ไม่มีเลยครับพี่สินแส ต้องวันนี้ไม่ได้ส่งน้ำมาพระไม่ได้ส่งน้ำมา4 วันแล้วครับ4-5 วันแล้วน่าจะ4-5 วันแล้ว นะครับนี่ดูหลวงตาใส่กรดนะ เคยเห็นกันไหมครับเคยเห็นกันไหม ตามติดชีวิตพระธุดงค์วันนี้วันที่12แล้ว เหลือระยะทางอีกประมาณ110 กิโลเมตรนะครับจะถึงวัดพระธาตุพนม นะครับ เจอหมาอีกแล้ว นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ วันนี้ เช้านี้วันที่12ก็ได้ประมาณสัก10 กิโลละ10 กว่าโลอ่ะ น่าจะได้10 โลละ ประมาณนั้น 8-9 โล10 โลละ ก็ นี่ไวมากนะครับ ท่านเดินกันไวมากนะ นี่ยังไม่8 โมงเลย เล่นไปเกือบ 6-7-8 โลแล้ว เช้านี้น่าจะได้เยอะครับ นะ ทุกท่านครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเดินต่อครับอยู่อำนาจเจริญ อำเภอชานุมานตอนนี้เดินมาได้ประมาณสัก10 กว่าโลละ ประมาณสักเกือบ10 โลละ แล้วเดี๋ยวไปต่อข้างหน้าไปซ่อมกดอาจารย์โด่งหน่อย กดพังซะอีกแล้ว นะ แล้วอากาศหนาวพระอาทิตย์นี่แอบอยู่หลังเมฆตลอดเลยไม่มาเลย นะครับไป
ไปแล้ว
เดิน
เจอเราก็นั่นไม่เจอเราก็ไปต่อเพราะว่ามันไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็พอกลางได้อยู่
ไปกันต่อ
เออมันก็นั่นเราก็ไอ้เราก็นี่ดูดิ
อันนี้ก็อยู่ที่ตำรวจตระเวนชายแดน2273บ้านโคกนกกระเต็น นะครับ ยังอยู่อำนาจเจริญนะ ตำบล ชานุมานอำเภอ ชานุมานใช่ไหม ไปกันต่อครับตอนนี้9 โมงจะ10 โมง พระอาทิตย์ยังอยู่หลังก้อนเมฆ เราก็ไปกันต่อ ไปให้สุด นะ สวัสดีทุกท่านนี่ครับ ตอนนี้เหรอมันอากาศมันดีอ่ะแต่มันก็เย็นไปหน่อยนึง นะ หนาวเลยผม สู้ครับไปครับ ตามติดชีวิตพระธุดงค์ครับ วันนี้วันที่12ไปกันต่อ ติดกาว ข้างในหรือเปล่า
แม่นอยู่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาเขายึดไง วันนี้นะครับก็มาซ่อมกดนะ ตัวเนี้ย
ตัดออกได้ยมพี่ครับบอกก็ตัดออกได้
ตัวนี้ต้องได้ถอดตลอดเลยบ่
แค่นี้แม่งถอดตลอดครับเพราะว่าต้องกลางกดนะ
ใช่
มันต้องใส่
ก็รอถ้าบ่ถอดตลอดแล้วติดกาวเอา
ครับ
ต้องถอด
ต้องใส่ซูมือ
ต้องเก็บตา
ต้องถอดเข้าถอดออกตลอด นี่นะพี่ร้านมอไซค์แล้วก็ ทำให้ นะครับเดี๋ยวรอ
แม่นเลยว่าต้อง
ไปกันต่อครับช่วงบ่ายนี้ นะครับ ช่วงบ่าย ลุยกันต่อพร้อมแล้ว
ช่วงบ่ายหรือช่วงเย็น
แต่น่าจะเย็นนะ มันเย็นทั้งวันอะ หลวงตาอาจารย์ก็ทำทานให้อาหารปลานะครับก็คือมีข้าวเหนียวเหลือนะ ก็โยนให้ในบ่อน้ำ ให้ปลากิน ให้ทำทานให้มดให้ปลวกนะ เพราะว่า เดินมาไกลแล้วไม่เจอบ้านคนเลย นะครับ ก็เลย ไม่เจอใครที่ เป็นชาวบ้าน ที่บ่มีอันจะกินเด้อ ไปกันต่อ
ว่าไงนะพี่ ปั๊มว่าไง
ขอบคุณค่ะ ทำหน้าเขินๆเจอคนหล่อคักๆ <laughs> หันมาก็ถามเข้าไปถามไหม แซ่บบอ แซ่บจ้ากำลังนั่งกินแล้วกำลังกินส้มตำเลยเหมือนตำถาดนะ พอหันมาอุ้ย ใครวะ วาสนาผู้ใดเนาะ <laughs> อะไรเลยโอ้ขอบคุณค่ะ
วาสนาอีหมวย
<laughs> วาสนาอีหมวย ว้า ไปกันต่อครับ ขนมให้น้องๆเด็กปั๊มครับ นะ ไปกันต่อ สละออกนี่ เห็นพระอาจารย์ไหม นู่น ญี่ปุ่นนะ ปุ่นเด้อ ไปกันต่อ ไปกันต่อ นะครับเดี๋ยวหาที่พักก่อน กี่โมงแล้วไม่รู้ นะครับ ไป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 
อีกกี่กิโลพี่เจฟ
เอ้ย ตอนนี้อะครับ น่าจะประมาณสัก3มั้งอาจารย์ ถึง กำลังนั่งพักอยู่นะ หลวงตาเหนื่อย
ไม่ได้เป็นตะคริวนี่
เป็นตะคริวหลวงตา เนี่ยหลวงตาอีก500 เมตรประมาณไม่เกินกิโลเนี่ยตรงเนี้ยหาปักกดได้ละมันจะมีทุ่งนาอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วด้านในเลย นั่นแหละตรงนั้นแหละปักกดได้
อ๋อตรงนั้นตรงคือทุ่งนารีสอร์ทเนี่ย
ทุ่งนารีสอร์ท
เออได้
มันขอมองดาวหน่อยนอนดูดาว มองดูเดือนย้ำเตือนในใจคิดถึง <laughs> แต่อาจารย์โด่งไม่ชอบหรอกทุ่งนาอาจารย์โด่งชอบแบบว่าบึงน้ำท้องน้ำ ในน้ำมีปลา
ทุ่งนารีสอร์ทได้เนี่ยพักคืนนี้ทุ่งนารีสอร์ท
<laughs> ชื่นใจ ดูพระอาจารย์โด่งเราเป็นไงครับ12 วันหัวหลิมเลยดูดิ <laughs> หน้าแหลมหัวหลิมเลยดูดิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปชั่งน้ำหนักด้วย ที่โรงพยาบาลว่าได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ละ
ยอมวันนี้
อืม
ฉันไปได้ไงเกือบครึ่งบาททั้งสองลูก
อืม อืม
ตะกละมั่ง
<laughs>
ไม่นะเกือบครึ่งบาทจริงๆนะวันนี้ ยัดลงไปได้ยังไงเกือบครึ่งบาท
แต่จริงๆเมื่อเช้าเราหลุดตรงนั้นมาแล้วว่าก็ไม่มีอะไรให้กินแล้วนะไม่มีใครใส่แล้วนะหมดแล้วนะ
ไอ้ที่เราโชคดีก็คือโยมเขา
จังหวะพอดีเขาไปวัดเขาไปทำบุญ
ไปวัด ได้เลยได้ข้าวเหนียวมาเยอะกลับไม่มีหรอกใส่แต่
อืม
ทุกอย่างมันมีเหตุของมันแหละปกติเราออกประมาณ
ข้าวเหนียว
ตี 5ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดออกตอนตี 5นะเรียบร้อยหลวงตา
นั่นแหละ
ดีผมยืด
มันมีเหตุของมันนะหลวงตาจะไม่รีบไม่เร่งอะไรนะ
เราออก ตี 5:30อยู่นะ
ผมยืดญาติไงผมก็อาจจะเก็บของเสร็จอะไรเสร็จอะ
เช้าในตี 5:30
แต่ถ้าเกิดออกเร็วกว่านั้นนะผมว่าเกมเรียบร้อยไม่ได้กินอะ ไม่พอด้วย
พอ เพราะว่าโยมใส่ก็ใส่ข้าวเหนียว ไม่มีกลับเลยนะ
ไม่ถ้าเกิดเราผิดเวลาสักครึ่งชั่วโมงอะเราจะไม่เจอโยมเขาเลยนะ
ไม่มีกลับเลย ไม่มีกลับเลยโยมไม่ได้ใส่กลับเลยนะ ไม่ได้ใส่กลับให้เราเลย
เจอข้าวเหนียว
มีแต่ข้าวเหนียวล้วนๆใช่ไหมหลวงตาไม่มีกลับเลยนะ
แล้วผมไงผมใส่หมูใส่ไก่ใส่ไปไง
ก็มี คนหนึ่งที่ใส่เนาะตอนเช้าๆแล้วก็พี่เจฟ
แล้วก็มี ไปแล้วครับ ตอนนี้กำลังหาที่ปักกดจะ5 โมงแล้ว ตาก็หาที่ปักกด นะครับท่านผู้ชม ดาบอกเหนื่อย เอาบ่อตรงนี้ ได้ไหม
วัว
วัวมันจะไล่ขวิดไหมหลวงตา วัวมันจะไล่ชนไหม ไหนแหละ
ก็ขออนุญาตปักกดที่นี่หน่อยนะ
และหาที่ปักกดครับ
ยังไปตรงนี้ก็ได้
ได้เดี๋ยวรอให้เขามาเก็บวัวก่อน เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ก่อนก็ได้ อุ้ยจริงเหรอมีน้ำด้วยเหรอมีห้วยเหรอ มีห้วยเหรอ ห้วย ห้วย ห้วยนี่ไงข้างหลังนี่ได้ไหมเนี่ยข้างใต้นี่ก็ได้ ห้วยหนองคลองบึง เนี่ย หลวงตาว่าไง
ว่าไงก็ว่ากันดิ
นี่บ่อน้ำ เลือกเลย นั่งตรงริมนู้นไหมล่ะ
ลงตาว่าไปข้างล่าง